มีนักเรียนบางคนนะคะถามมาว่าถ้าเกิดว่าเราคิดแต่เรื่องที่มีความทุกข์ใจ คิดถึงแฟนเก่าบ้างเอ่ยคิดถึงเรื่องที่เป็นอดีตไปแล้วค่ะ เราควรจะทำยังไงนะคะ ให้เราไม่ต้องคิดถึงสิ่งนั้น มีนักเรียน Super วี ไอ พี ของครูที่โค้ชกันไปใช้วิธีการซึ่งครูก็จะเอามาแชร์ให้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสหรือว่าเปลี่ยนการสนใจไปสู่สิ่งอื่น ถ้าเป็นเวลาทำงาน เราจงตั้งโฟกัส คือเราจะทำงานตรงหน้าเนี่ยหนึ่งชั่วโมง หรือว่าครึ่งชั่วโมง เมื่อเราทำงานแล้ว ให้เราไปเปลี่ยนโฟกัสเป็นไปซื้อของกิน เดินไปตรงโต๊ะเพื่อน เดินไปทำอะไรก็ได้ ให้เปลี่ยนอิริยาบถ ถ้าเป็นในช่วงเย็น อย่ามัวมาแต่นั่งมองทีวี หรือว่านั่งเหม่อลอย ให้เราเปลี่ยนไปเดินเล่น ไปออกกำลังกาย ไปทำอะไรก็ได้ที่ร่างกายเราได้ขยับ ไปเดินเหม่อลอยในสวนสาธารณะบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่เราจะเห็นต้นไม้ใบหญ้า เห็นคนวิ่งไปมาได้ให้เปลี่ยนโฟกัสไปตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนล่ะ เพื่อนกลับไปหมดแล้ว อยู่คนเดียวทำยังไงดี ไปดูคลิปตลกก็ได้ หรือไปทำอะไรที่อยากจะทำอย่างเช่นว่าบางคนนักเรียนครูไปทำปักคอสติสไปทำกิจกรรมที่มันทำให้เราโฟกัสมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เช่น ฉันเคยอยากทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่เคยทำไปทำซะ แล้วถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมาตอนช่วงของตีสี่ตีห้าทำยังไงดี ถ้าช่วงนั้นนะคะ บอกเลยว่านั่งสมาธิดีที่สุดเพราะมันเงียบ บางคนบอกว่าหนูนั่งแล้วมันไม่มีสมาธิ นั่งไปเถอะไม่ต้องสนใจว่ามันมีสมาธิหรือไม่มี ในขณะที่จิตใจฟุ้งซ่านไปหาเรื่องที่มันไม่ดีให้เปลี่ยนความคิดจับไปได้ว่าเอ้ยฉันเริ่มคิดละคิดถึงอนาคต คิดถึงคำอวยพรตัวเอง คล้ายๆการอธิษฐานจิตให้ตั้งจิตอธิษฐานไปเลยว่า ฉันเป็นคนที่สวยมีความสุข ฉันมีสมาธิ ฉันมีปัญญาตื่นรู้ ฉันมีชีวิตที่ดี ฉันได้ในสิ่งที่ปรารถนา ฉันมีบ้านนึกถึงบ้านที่อยากจะได้ นึกถึงรถที่อยากจะได้ นึกถึงสิ่งต่างๆที่เราปรารถนาต้องการ คิดมันไปเลย สมาธิไม่ใช่การหลับตาแล้วนั่งนิ่งๆ โดยไม่คิดอะไรเลย ก็ไม่ต้องขนาดนั้น แต่ถ้าสามารถที่จะ connection กับจิตวิญญาณตัวเองได้ คือไม่คิดในสิ่งไหน แล้วก็ deep ลงไปแบบสงบเนี่ยโอเค อันนั้นถือว่าปรบมือให้นะคะ ถือว่าเก่งนะคะ แล้วก็ทำไป ทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะการทำสมาธิเหมือนกับการที่เราสะสมสติปัญญาในแบบที่เรามองไม่เห็น และเมื่อเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ วันหนึ่งปึ้ง นักเรียน Super วี พี ของครูนี่รู้วิธีการละ พอจะคิดไปทำอย่างอื่น ดึงอารมณ์ตัวเองกลับมาได้ หรือแม้กระทั่งว่าวันหนึ่งที่มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามา แทนที่เมื่อก่อนเราเป็นคนที่โกรธง่าย ขี้งอนแสนน้อยใจ หรือว่าแฟนพูดอะไรไม่ดีอะไรเรา เราจะไม่รู้สึกอะไร แล้วเราจะ amazing ตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันคงโกรธ รู้สึกเสียใจ แต่ณตอนนี้ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร เฮ้ย ฉันมีสติและฉันยับยั้งปากตัวเองที่จะพูดสิ่งไม่ดีออกไปได้ด้วยซ้ำไป ฉันรู้ตัวรู้ตน เพราะนี่คือการสะสมของสติปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ฝากแชร์กันออกไปด้วยเป็นประโยชน์มากๆนะคะ เอาไปใช้ด้วยนะ บ๊ายบาย